อ้ายลูกสามพ่อ คำด่าสุดเจ็บแสบจากสามก๊กที่เตียวหุยด่าได้ดีจนโลกจำ อ้ายลูกสามพ่อ คำด่าสุดเจ็บแสบจากสามก๊กที่เตียวหุยด่าได้ดีจนโลกจำ เมื่อเอ่ยชื่อ เตียวหุย ในวรรณกรรมเรื่องสามก๊กท่านคงจินตนาการได้ถึงนักรบฝีมือดีมีความซื่อสัตย์ถือคุณธรรมน้ำมิตรแต่ก็มีนิสัยมุทะลุบุ่มบ่ามอไม่กลัวใครโดยนิสัยเตียวหุยไม่ใช่นักพูดที่ดีไม่ว่าจะพูดจาประจบสอพลอหรือพูดประชดประชันเป็นเรื่องที่เขาไม่ถนัด ความที่เป็นคนโผงผางหลายครั้งคำพูดคำจาจึงอาจไม่เข้าหูคน หากครั้งหนึ่งเตียวหุยกลับด่าได้ดีจนโลกจำ แม้เวลาจะล่วงเลยไปคำด่าครั้งนั้นของเตียวหุยก็ยังใช้เป็นสำนวนเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันเพราะด่าได้รัดกุมเนื้อหาถูกต้องตามหลักฐานตามแบบนักรบผู้ถูกด่าจำนนเหตุที่จะโต้เถียงได้แต่จำกลืนเลือดประโยคทองที่เตียวหุยร้องด่าก็คือไอ้ลูกสามพ่อ ถึงตรงนี้หลายท่านร้องอ๋อเลยแต่ขออนุญาตขยายสักนิดเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับท่านที่ไม่คุ้นเคยกับวรรณกรรมจีน เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นณด่านกิสุยกวนสามก๊กสำนวนเจ้าพระยาพระคลัง หน บันทึกว่า ฝ่ายลิโป้ขับม้าไล่ตามครั้นใกล้เข้าเงื้อทวนขึ้นจะแทง พอเตียวหุยหยุดควบม้าเข้าสกัดตัดหน้าม้าลิโป้ไว้ แล้วร้องตวาดด้วยเสียงอันดังม้าลิโป้นั้นตกใจถอยหลังออกไปเป็นหลายก้าว เตียวหุยจึงร้องด่าว่าไอ้ลูกสามพ่อกูมารบกับมึงเหตุใดจึงชักม้าถอยไป ลิโป้ได้ยินก็โกรธจึงขับม้าเข้ารบกับเตียวหุยถึงห้าสิบเพลงก็มิได้แพ้ชนะกันกวนอูเห็นดังนั้นกลัวว่ากำลังเตียวหุยจะน้อยกว่าลิโป้จึงขับม้าเข้ารบด้วยลิโป้ได้สามสิบเพลงเล่าปี่จึงขับม้าถือกระบี่เข้ามาช่วยรบ เหตุการณ์ข้างต้นแสดงให้เห็นว่าลิโป้ฝีมือดีขนาดกวนอูเตียวหุยและเล่าปี่ใช้สามรุมหนึ่งยังทำได้แค่ไล่ลิโป้หนีไปเท่านั้นแต่จับลิโป้ไม่ได้ในสามก๊กลิโป้จึงได้ชื่อว่าเป็นนายทหารฝีมือเป็นเลิศคนหนึ่ง จอนามีคำกล่าวว่ายอดคนต้องลิโป้ยอดม้าต้องเซ็กเทาในด้านรูปร่างหน้าตาก็สมชายชาติทหารองอาจผ่าเผย แต่กลับเป็นบุรุษผู้ไร้คุณธรรมชั่วชีวิตก่อร่างสร้างตัวด้วยวิธีกินบนเรือนขี้รดบนหลังคา ส่วนคำว่าไอ้ลูกสามพ่อหรือที่ในภาษาจีนใช้ว่าไอ้เด็กสามแซ่นั้นเพราะลิโป้มีคนที่นับถือเป็นพ่อถึงสามคนคือ หนึ่ง พ่อผู้ให้กำเนิด สอง เต้งหงวนพ่อบุญธรรม สาม ตังโตพ่อบุญธรรม ฟังดูก็น่าดีใจที่มีคนอุ้มชูเป็นพ่อมากขนาดนี้แต่ความจริงไม่ใช่ ลิโป้เมื่อเป็นหนุ่มเริ่มทำงานด้วยการเป็นเสมียนเล็กจนเป็นที่วางใจของเต้งหงวนและรับเขาเป็นบุตรบุญธรรมแต่เมื่อตั๋งโต๊ะต้องการยึดกำลังทหารของเต้งหงวนและกำจัดเขาทิ้งได้ซื้อลิโป้ด้วยเห็นว่าเป็นคนฝีมือดีโดยให้ม้าเซ็กเทาและเสื้อเกราะทองเป็นการตอบแทนลิโป้ก็ทรยศฆ่าเต้งหงวนตาย จากนั้นลิโป้ก็มาอยู่กับตังโต๊ะ ภายหลังตังโต๊ะรับลิโป้เป็นบุตรบุญธรรม ลิโป้ผู้นี้ก็ทรยศตังโต๊ะเพราะหลงกลสาวงามของอ้องอุ้นที่เอาเตียวเซียนมาล่อลวงให้เกิดการผิดใจกันระหว่างพ่อลูก สุดท้ายลิโป้สังหารตังโต๊ะตาย แต่ลูกน้องของตังโต๊ะไล่ล่าลิโป้ ลิโป้ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบจึงหนีไปหาอ้วนสุดที่ลำหยงหวังไปเอาความดี ความชอบเพราะตังโต๊ะเคยฆ่าคนในตระกูลอ้วนสุดหลายสิบชีวิต อ้วนสุดรับรองลิโป้อย่างดีแต่อยู่กันได้มานานก็เกิดผิดใจกัน ลิโป้จึงย้ายไปอยู่กับเมืองต่างๆที่พอจะอาศัยได้ไปเลยขณะที่ลิโป้กำลังไร้ที่พักพิงก็เกิดได้ลาภลอยก้อนใหญ่ นั่นคือตันกงยก เมืองกุนจิ๋ว ให้ลิโป้เป็นนักรบมาตลอดชีวิตแต่ไม่มีเมืองของตัวเอง ครั้งนี้นับว่าโชคดีเป็นที่สุด เพียงแต่ว่าเมืองกุนจิ๋วนั้นเป็นฐานที่มั่นของโจโฉ มีหรือโจโฉจะยินยอม ลาภลอยที่ลิโป้แสนจะยินดีจึงกลายเป็นทุกขลาภ ในที่สุดก็มีข่าวว่าโจโฉยกทัพกลับมาจากซีจิ๋วเพื่อปราบลิโป้ การรับมือกับโจโฉไม่ใช่เรื่องง่าย จึงต้องหาคนช่วยแต่อ้วนสุดและอ้วนเสี้ยวต่างก็เอือมระอากับลิโป้ มีแต่เล่าปี่จำใจรับลิโป้เพราะเมื่อโจโฉยกทัพกลับจากซีจิ๋วเพื่อมาปราบลิโป้โตเกียมเจ้าเมืองซีจิ๋วก็ล้มป่วยเสียชีวิต โดยก่อนหน้าได้ยกเมืองซีจิ๋วให้กับเล่าปี่ เล่าปี่จึงต้องการลิโป้มาเพิ่มกำลังให้กับเมืองเล็กๆของตน คำพูดยุคปัจจุบันที่ว่าเหยียบไหล่คนอื่นขึ้นมา น้อยไปสำหรับลิโป้ เมื่อเล่าปี่ลงใต้ไปไหวอินลิโป้ซึ่งเล่าปี่สั่งให้เฝ้าเสียวพ่ายก็ยอมให้อ้วนสุดซื้อตัว ทรยศเล่าปี่ยกทัพลงไปบุก แห่ฝือ ซึ่งมีฐานะเป็นเมืองศูนย์กลางอำนาจของซีจิ๋ว เล่าปี่ไม่เพียงเสียเมืองลูกเมียก็ตกเป็นตัวประกันเล่าปี่จำต้องกลับไปขอร้องลิโป้ ลิโป้ก็ให้เล่าปี่อยู่ที่เสียวพ่ายเช่นที่ตนเคยอยู่ เล่าปี่พยายามรวบรวมกำลังพลแต่ลิโป้ก็ส่งทหารมาตีเสมอขณะที่โจโฉส่งแฮหัวตุ้นมาช่วยเล่าปี่ แต่ก็ถูกฝ่ายลิโป้ตีแตกเล่าปี่จึงได้แต่มาเข้ากับโจโฉ ส่วนลิโป้สุดท้ายก็ถูกโจโฉจับได้ ลิโป้กล่าวขอให้โจโฉไว้ชีวิตตนจะทำงานสนองคุณให้ได้ครองแผ่นดิน โจโฉจึงหันมาถามความเห็นจากเล่าปี่ เล่าปี่ก็ตอบว่า ครั้งเต้งหวนกับตังโต๊ะตายนั้นท่านก็รู้แจ้งอยู่ เป็นไฉนจึงกลับมาย้อนถามหารือข้าพเจ้าฉะนี้เล่า นี่คือตัวอย่างคลาสสิกจากวรรณกรรมจีนในอดีตที่ยังใช้ได้ในปัจจุบัน